อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะอ้อนจะมาแนะนำหัวหน้าหน่วยเจียระไน 47 ค่ะ พี่โอค่ะ
ครับ
ขอพี่โอแนะนำตัวให้หน่อยนะคะ
พี่โอก็อยู่บริษัท AIA นะครับเป็นผู้จัดการหน่วยเจียระไน 47 นะครับโดยที่มี พี่อ้อนนะครับแนะนำพี่อ้อนยัง
ยัง
รอแป๊บหนึ่งรอพี่ผู้นำก่อน <laughs> ก็อยู่มาในอาชีพนี้มาประมาณ 20 ปีแล้วนะครับและน้องอ้อนก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในทีมที่จะมา support การทำงานโดยเฉพาะวันนี้ต้องขอบคุณพี่อ้อนมากๆเลยที่ เชิญพี่โอมา อัด YouTube เพื่อให้ความรู้กับ
ค่ะ
ประชาชนทั่วไปนะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนการเงิน การทำประกันชีวิต การลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยมันมี ผลประโยชน์อะไรบ้างนะครับที่บุคคลทั่วไปควรจะรับทราบ
ค่ะครูอ้อนนะคะ อยู่ในหน่วยเจียระไน 47 นะคะ ที่ครูอ้อนเข้ามาเนี่ยเพราะว่าเห็นความสำคัญของการวางแผนการเงิน วางแผนประกันชีวิต แล้วพี่อ้อนเนี่ยครูอ้อนก็เป็นลูกค้าที่ออกมาก่อนนะคะ แล้วก็เห็นการทำงานที่
อืม
มั่นคงนะคะ แล้วก็มั่นใจได้นะคะ กับพี่โอของเรานะคะ ก็เลยเข้ามาทำงานร่วมกันค่ะ วันนี้นะคะ เราสองคนฝากเนื้อฝากตัวกับช่อง YouTube ที่เราจะทำใหม่นี้ด้วยนะคะ
ตั้งหัวใจไปด้วย
ค่ะ แล้วเราสองคนจะพยายามทำคลิปออกมา
<laughs>
เป็นคลิปที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการประกัน การวางแผนการเงิน การออมเงินนะคะ แล้วก็ความสำคัญของ เรื่องการเงินต่างๆ มาให้ทุกคนค่ะ รับรองว่าเป็นประโยชน์มากเลยค่ะ
ครับ
วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ